อีกครั้งแล้วนะครับที่นายกรัฐมนตรีต้องเอ่ยขอโทษประชาชนเพราะเกิดความคลาดเคลื่อนในการสื่อสารเรื่องเงิน ห้าพัน บาทแม้ท่าทีที่ออกมาจะเป็นการยอมรับข้อผิดพลาดของผู้นำประเทศแต่ต้องพูดกันตรงๆว่านี่ไม่ใช่วิธีการบริหารบ้านเมืองในสถานการณ์วิกฤต โควิด สิบเก้า เป็นวิกฤตใหญ่ระดับโลกคนเป็นนายกรัฐมนตรีพูดอะไรต้องมีน้ำหนักชัดเจนแล้วก็จบทันทีไม่ต้องแปลไม่ต้องอธิบายกลับไปกลับมาจนคนเกิดความเชื่อมั่นแล้วก็เกิดความระส่ำระสายหวังว่าเรื่องแบบนี้ไม่ควรเกิดขึ้นอีกนะครับประเด็นไหนจะให้โฆษกแถลงก็ว่ากันไปประเด็นไหนท่านนายกจะพูดเองแล้วพูดแบบเรื่อยเปื่อยเหมือนกับคืนวันศุกร์ตอนเป็นหัวหน้าคสช.ไม่ได้ครับ ถ้ายังปล่อยให้เป็นเหมือนที่ผ่านมาความเชื่อมั่นการยอมรับของประชาชนมีปัญหามากขึ้นแน่ๆพูดถึงสถานการณ์วิกฤตรัฐบาลต้องมองให้ออกนะครับเวลานี้เรื่องโควิด สิบเก้า กับเรื่องปากท้องของประชาชนกลายเป็นวิกฤตที่มีน้ำหนักไม่ได้ด้อยไปกว่ากันแน่นอนครับสำคัญที่สุดต้องคำนึงถึงการป้องกันรักษาโรคและก็ควบคุมการแพร่ระบาดแต่พร้อมๆกันนั้นต้องบำบัดรักษาโรคหิวโรคไม่มีกินของประชาชนด้วยจริงอยู่ว่าโรคระบาดหรือโรคห่าใครเป็นแล้วรักษาหายก็มีโอกาสกลับมาเป็นใหม่แต่อย่าลืมว่าโรคหิวเป็นได้ทุกวันและวันละสามเวลาวันนี้การควบคุมโรคอยู่ในระดับที่น่าพอใจแต่การจัดการกับความเป็นอยู่ของประชาชนอยู่ในระดับที่น่าหนักใจและน่าเสียวไส้โดยซ้ำไปแค่เรื่องเงิน ห้าพัน บาทเรื่องเดียวจนถึงวันนี้ยังไม่จบและดูไม่มีทีท่าจะจบลงง่ายๆคนจำนวนหนึ่งจะได้รับเงินและเป็นที่แน่ชัดแล้วว่าส่วนใหญ่จะไม่ได้ไปถามคนในรัฐบาลก็มีคำอธิบายง่ายๆว่าได้ทุกคนรัฐบาลไม่ทอดทิ้งใครแต่ขอให้รอหน่อยมันรอได้ที่ไหนแหละครับเพราะสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นคือคนไม่มีงานไม่มีรายได้แล้วไม่มีกินผมคิดว่าอาจจะต้องปรับความเข้าใจกันตั้งแต่ระดับพื้นฐานเลยนะครับเพราะไม่รู้ว่ารัฐบาลเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า ถ้าท่านเปลี่ยนการตรวจสอบคุณสมบัติคนจะได้เงิน ห้าพัน จากคำว่าอุทธรณ์เป็นคำว่าทบทวนสิทธิ์ได้ผมว่าการเรียกเงินจำนวนนี้ว่าเงินเยียวยาก็ควรเปลี่ยนครับเพราะว่าคำว่าเยียวยานี่มันหมายความว่ารอได้อีกสองเดือนสามเดือนหรือปีหน้าถึงจะเยียวยาก็มีด้วยซ้ำไปแต่ความหมายจริงๆของเงิน ห้าพัน นี้คือเงินยังชีพฉุกเฉินต้องได้ทันทีต้องกินวันนี้และรออีกต่อไปไม่ไหวเหตุการณ์มาถึงวันนี้คนเป็นจำนวนมากถอยถึงแนวรบสุดท้ายอะไรที่มีติดตัวเอาออกไปขายอะไรที่มีอยู่ในบ้านเอาออกไปจำนำจนทั้งชีวิตไม่เหลืออะไรแล้วเหลือเพียงเงิน ห้าพัน บาทจากรัฐบาลพอพูดถึงเรื่องนี้ก็มีคนบางส่วนวิพากษ์วิจารณ์ว่า พวกที่เรียกร้องให้รัฐบาลเร่งแจกเงิน ห้าพัน เป็นกลุ่มเดียวกันกับที่คัดค้านการแจกเงิน สองพัน บาทในนโยบายประชารัฐต้องเข้าใจกันเสียใหม่นะครับว่านั่นมันคนละเรื่องการแจกเงิน สองพัน บาทในนโยบายประชารัฐคือการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลซึ่งทำในช่วงเวลาที่คนส่วนใหญ่มีงานทำและช่วยเหลือตัวเองได้ตามสถานภาพจึงมีเสียงคัดค้านเพราะเห็นว่าหากจะกระตุ้นเศรษฐกิจควรมีมาตรการระยะยาวที่ทำให้เศรษฐกิจเติบโตอย่างเข้มแข็งมั่นคงและยั่งยืนการกระตุ้นเศรษฐกิจจึงไม่ได้หมายความแค่การเอาเงินไปแจกเฉยๆต่างกับเงิน ห้าพัน บาทในสถานการณ์นี้นี่ไม่ใช่นโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจนี่คือเงินกระตุ้นชีวิตให้สามารถดำรงต่อไปได้คนเขาไม่ได้ทำงานไม่มีเงินแล้วก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะงอมืองอเท้าแต่รัฐบาลมัดมือมัดเท้าไม่ให้เขาทำมาหากินได้ก็เข้าใจแล้วครับเพื่อป้องกันและควบคุมโรคระบาดแต่กับประชาชนคนยากคนจนเมื่อมัดมือมัดเท้าท่านต้องมีข้าวป้อนถ้ามัดทั้งมือทั้งเท้าแล้วข้าวก็ไม่มีกินเขาจะอยู่กันยังไง ดูสิ่งที่เกิดขึ้นที่กระทรวงการคลังสิครับคนได้รับผลกระทบเขาไปเรียกร้องเงินยังชีพฉุกเฉินไม่ได้หมายความว่าเขาไม่คิดสู้เขาเรียกร้องโดยซ้ำไปว่าถ้าจะไม่ให้เงินก็ต้องให้เขาค้าขายให้เขาทำงานปกติเงิน ห้าพัน บาทจากรัฐบาลจะไม่มีความหมายอีกต่อไปรัฐบาลอาจจะอธิบายว่ามีเหตุผลมีข้อจำกัดมีระเบียบมีตัวบทกฎหมายแต่กับสถานการณ์ตอนนี้คิดกรอบเดิมไม่ได้ครับนี่คือวิกฤตที่โลกไม่เคยเจอถ้าแก้ปัญหาโดยวิธีคิดแบบเก่าวิธีการทำงานแบบเดิมผมรับรองว่าไม่สามารถจะผ่านสถานการณ์นี้ไปกฎกติกาทั้งหลายก็กลไกรัฐทั้งนั้นแหละครับสร้างขึ้นมาเมื่อโควิดมันลอยมาเหนือกติกาก็ต้องคิดนอกกรอบตอบโจทย์ให้ได้ว่า ยี่สิบเจ็ด ล้านคนที่มาลงทะเบียนขอเงิน ห้าพัน บาทจะจัดการยังไงอย่าไปตอบลอยๆว่าคนเป็นเกษตรกรให้รอมาตรการช่วยเกษตรกรคนเป็นนักศึกษาให้รอมาตรการช่วยนักศึกษาเพราะเอาเข้าจริงรัฐบาลยังไม่มีมาตรการอื่นๆออกมาขนาดมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรซึ่งในวันเดียวกันกับที่ประชาชนไปเรียกร้องเงิน ห้าพัน บาทที่กระทรวงการคลังเวลาบ่ายสองครึ่งนายอุตมะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังมีนัดประชุมเพื่อกำหนดมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรและจะนำไปเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันรุ่งขึ้นปรากฏว่ามีการสั่งเลื่อนการประชุมโดยมีรายงานข่าวว่าเหตุผลก็คือมีประชาชนไปประท้วงกันอยู่ที่กระทรวงการคลังทั้งที่การประท้วงของประชาชนจบไปตั้งแต่บ่ายต้นๆบ่ายสองครึ่งหลังจากมีการปิดประตูกระทรวงแล้วต้องประชุมได้หรือหากองค์ประชุมไม่สบายใจสามารถนัดประชุมที่ไหนก็ได้แต่นี่กลายเป็นว่าแทนที่มาตรการช่วยเหลือเกษตรกรจะได้เข้าครม.สัปดาห์นี้กลับต้องรออีกหนึ่งสัปดาห์แล้วไม่รู้ว่าถึงที่สุดจะได้เข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีจริงหรือไม่มาถึงตรงนี้ผมเริ่มสงสัยแล้วนะครับว่ากรอบเงินกู้ หนึ่ หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านซึ่งรัฐบาลบอกว่าจะทยอยกู้เข้ามาปัญหาที่แท้จริงคือยังไม่มีมาตรการยังไม่มีรูปธรรมที่จะใช้เงินใช่ไหมวิกฤตขนาดนี้ต้องใช้เงินมาแก้ไขปัญหาประคองสถานการณ์มากมายมหาศาลแต่ถ้าหากไม่มีมาตรการชัดเจนเอาเงินมามากกว่านี้อีกกี่เท่าก็ไม่มีความหมายนายกยืนยันว่า ห้าพัน ต้องได้ครบสามเดือนแต่เงินเดือนที่สองไม่รู้จะมาเมื่อไหร่เงินกู้เท่าที่ฟังตามกรอบเวลาได้เป็นอย่างเร็วต้นเดือนมิถุนายนด้วยซ้ำไปถามว่าตั้งแต่วันนี้จนถึงต้นเดือนมิถุนายนคนไทยและประชาชนโดยเฉพาะคนยากคนจนจะอยู่กันอย่างไร เรื่องคลายล็อกทางเศรษฐกิจผมเคยได้เสนอไปแล้วทราบว่าขณะนี้รัฐบาลอยู่ระหว่างกระบวนการพิจารณาไม่ได้หมายความว่าผมเสนอแล้วเสียงดังรัฐบาลต้องรับฟังไม่ใช่แหละครับเป็นแต่เพียงมุมแบบนี้หลายคนหลายฝ่ายย่อมมองเห็นตรงกันได้พรกฉุกเฉินมีอายุถึงสิ้นเดือนเมษายนแต่ไม่ได้หมายความว่าทั้งประเทศจะต้องถูกล็อกดาวน์ไปพร้อมๆกันทั้งหมดเสียเมื่อไหร่ลองจัดหมวดหมู่สิครับอย่างน้อยเก้าจังหวัดที่ยังคงปลอดเชื้อน่าจะเป็น ดี หนึ่ง ประเภทหนึ่งพื้นที่นำร่องให้กิจกรรมทางเศรษฐกิจบางชนิดสามารถขับเคลื่อนภายใต้มาตรการที่เหมาะสมได้ต่อมาก็เป็นกลุ่มจังหวัดที่ไม่พบผู้ติดเชื้อใหม่มาแล้วไม่ต่ำกว่าสองสัปดาห์มีอยู่อีกยี่สิบห้าจังหวัดน่าจะเป็นชุดถัดๆไปผมเข้าใจครับว่าการรับมือโรคระบาดต้องไม่ประมาทการ์ดอย่าตกเหมือนชกมวยจะโดนน็อกเอาง่ายๆแต่ปัญหาก็คือถ้ามวยเอาแต่ตั้งการ์ดอย่างเดียวไม่ออกอาวุธอะไรไปบ้างเราจะเอาชนะได้ยังไงไม่ได้หลับหูหลับตาดึงดันเสนอนะครับไม่ได้เรียกร้องให้รัฐบาลออกเดินก้าวยาวๆแต่ในบางพื้นที่ลองขยับก้าวสั้นๆดูสิครับว่าจะเป็นยังไงความเข้มงวดเข้มแข็งเรื่องมาตรการป้องกันควบคุมการแพร่ระบาดยังต้องเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตลอดเวลาแต่ในทางเศรษฐกิจเมื่อประชาชนหมดหวังกับมาตรการช่วยเหลือของรัฐบาลก็ควรเปิดพื้นที่ให้เขาช่วยเหลือตัวเองได้กรุงเทพภูเก็ตจังหวัดที่ยังพบผู้ติดเชื้อคงต้องรออีกนานแต่จังหวัดอื่นๆลองจัดกลุ่มแล้วพิจารณาก็ไม่มีอะไรเสียหาย ช่วงนี้รัฐมนตรีหลายคนคงเหงาเพราะว่างานเนี่ยนายกให้ปลัดกระทรวงเอาไปทำเกือบหมดแล้วบางคนก็เลยขยันเป็นพิเศษวันก่อนเห็นรัฐมนตรีกระทรวงดีอีพาตำรวจไปจับประชาชนอ้างว่าเป็นกลุ่มปล่อยเฟกนิวเอามาเจ็ดคนประกาศจะดำเนินคดีขั้นเด็ดขาดผมตามอ่านข่าวดูพบว่าบางคนโพสต์ข้อความซึ่งแม้จะเป็นเฟกนิวก็ไม่น่าจะใช่เรื่องคอขาดบาดตายสถานการณ์แบบนี้ไม่จำเป็นต้องไปไล่ล่าไล่จับประชาชนขนาดนั้นก็ได้พบว่าใครปล่อยข้อความอันเป็นเท็จเจ้าหน้าที่มีสิทธิ์ไปพบว่ากล่าวตักเตือนออกหนังสือให้หยุดการกระทำหากไม่หยุดก็ต้องมีมาตรการขั้นต่อไปขนาดประธานศาลฎีกายังออกคำแนะนำให้ผู้พิพากษาตัดสินกำหนดโทษผู้ฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินในสถานการณ์นี้ตามความเหมาะสมด้วยซ้ำไปตัวรัฐมนตรีกระทรวงดี ก็น่าจะพิจารณาดำเนินการกับคนปล่อยเฟกนิวตามความเหมาะสมด้วยเช่นกันเพื่อรักษาบรรยากาศของประเทศไม่ให้ตึงเครียดกับทุกมุมจนเกินไปถ้ากระทรวงดีอีมีเวลาไปพัฒนาระบบฐานข้อมูลประชาชนให้สามารถที่จะจำแนกแยกแยะคุณสมบัติบุคคลแล้วเข้าถึงมาตรการช่วยเหลือของรัฐบาลได้รวดเร็วทันทีอย่าให้มั่วเหมือนตอนนี้ดีกว่าที่คนเป็นนายกพูดผิดก็ยังพูดใหม่ออกมาขอโทษแล้วก็พูดต่อไปได้ประชาชนโพสต์ข้อความอาจจะเป็นเฟกนิวโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ว่ากล่าวตักเตือนแล้วให้เขาปฏิบัติตัวเสียใหม่มันจะอะไรกันนักกันหนาหลังผ่านสถานการณ์โควิด สิบเก้า หลายฝ่ายวิเคราะห์ตรงกันว่าโลกจะไม่เหมือนเดิมมิติต่างๆของสังคมมนุษย์จะเปลี่ยนไปซึ่งไม่ได้เกี่ยวอะไรกับยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีที่คสช.ทำเอาไว้เลยตอนนั่งเขียนยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีคนที่นั่งกันอยู่ในวงใครคิดบ้างว่าจะมีวันนี้และไม่มีอำนาจหรือกลไกใดจะกดให้โลกและสังคมไทยนิ่งอยู่กับที่อย่าว่าแต่ยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีเลยครับเกิดโควิด สิบเก้า มา สามสี่ เดือนยังไม่เห็นยุทธศาสตร์การแก้ปัญหาจนวินาทีนี้ยังเอาใจช่วยรัฐบาลอยู่นะครับลุ้นทุกวันให้แก้ปัญหาได้แต่บางเรื่องน่าหนักใจก็ต้องพูดกันตรงๆ
สถานการณ์ดูแย่ขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเราก็ดูยังแก้ไม่ค่อยได้พี่ว่ารัฐบาลควรออกไหม
มันสองแบบนะบางฝ่ายเขาก็บอกว่าควรออกบางฝ่ายก็บอกว่าไม่ควรออก
หมายถึงรัฐบาลเหรอพี่
ใช่เพราะว่าถ้ารัฐบาลออกเนี่ยใต้ดินจะได้ออกด้วย แต่มีคนค้านว่าอย่าเพิ่งออกเพราะว่ายังขายไม่ได้
อันนี้พี่พูดถึงอะไร
หวยนี่แหละ <laughs> ไม่มีอะไรหรอกหวยแท้ๆเลย